ภาพภาพดำๆแล้วกันเสียงซาวฟังชัด
คุยกับใครวะ
เปล่าเปล่า test ใหม่ test ใหม่โอเค
อ๋อ
วันนี้ครับเรามาเล่าเรื่องถึง art ตัวแม่ที่เจอกันเมื่อกี้ครับตอนนี้
อืม
เวลา อะไรวะ
อืม
14:41 นาทีหรือบ่ายสองสี่สิบ
41
สิบเอ็ดอ่ะโอเค11ก็ได้ประจำวันที่6เดือนมกราคมพุทธศักราช 2558
โอ้โห นี่
เสนอตอน
ละเอียดมาก ตอน
มันจะเป็นเรื่องของ art ตัวแม่ครับ นี่นี่นี่ ผมไปเจอมา
ชื่อตอนชื่อว่าอะไร
art ตัวแม่
อาตัวแม่ โอเคครับโอเค
นี่
ต่อ
stream เกมอะไรกันอะพี่
ไม่ได้ stream เรามาเล่าเรื่องถึง art ตัวแม่เมื่อกี้ไปเจอมา
อ๋อ
ไปที่ร้านไงร้านกับข้าวบ้านพี่เปิดร้านกับข้าวอยู่
อ่าโอเค นะครับ
ปุ๊บเข้าไปสั่งข้าว
ใช่ฮะ
พี่กินข้าวอยู่เว้ยสักพักหนึ่งแม่งเดินมาแล้วปุ๊บ
อ่ะ
ผู้ชายเดินเข้ามาก่อนผู้หญิงเดินมาทำหน้างอนตัวป่อง สักพักหนึ่งยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่งจ้องกันอยู่ กูได้กินข้าวเท่านั้นแหละปุ๊บแม่งนั่งอยู่ตรงข้ามกู
ประกาศมัน ครับ
ผู้หญิงแม่ง
แล้วเป็นไงฮะ
บาบาบาเว้ยเป็นเรื่องของแบบว่า เขาทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน
อ๋อ
อืม หรอก
ทะเลาะกัน
หนักหนักเลยนี่หนักเลยเธอไม่เข้าใจฉันหรอกแบบ เธอไม่ใช่เข้าใจแบบเหมือนว่า ผู้หญิงจะแสดงอาการที่แบบผู้ชายแม่งไม่เคยเข้าใจอะไรอะไรแม่งเลย
อ๋อ
พอ
ผู้ชายนี่เป็นคนเข้าใจยากอะไรประมาณนั้น
เออ เออแล้วมันแบบว่า พยายามพยายามที่จะเล่าไว้ว่าเฮ้ยเรากำลังจะเข้าใจเธอนะอะไรผู้หญิงแม่งไม่เข้าใจไงถ้าเหมือนจะเข้าใจไงเสร็จแล้วก็บอก นี่เธอจะไม่เข้าใจฉันอีกใช่ไหมเนี่ย แน่มีคำว่าไม่เข้าใจฉันอีกใช่ไหมมันเป็นแบบ
หรือไม่เข้าใจกัน
ไม่เข้าใจโอเค
คือประมาณว่าผู้หญิงจะไม่ฟังผู้ชายเลยใช่ไหม
อ่าผู้ชายแบบสู้ไม่ได้เลยไปสั่งเป๊ปซี่มาบอกน้องเป๊ปซี่หน่อยโอ้ยอย่าเรียกกูน้อง ได้ครับพี่ <laughs> เราก็เลยจัดเป๊ปซี่กับน้ำแข็งสองให้ไป ตอนดีที่ผู้หญิงดูดเท่านั้นแหละอื้อหือ ดื่มด่ำความกระหาย
ยังไงครับ
บ่นต่อย
บ่นต่อ ไม่อยากจะบ่นอีก
<laughs> เออ
อ๋อคอแห้งคอแห้ง
เหมือน <laughs> ขอแห้งขอแห้ง
บ่น
เลือกคือ มันรู้สึกจะเป็นเรื่องของการซื้อของมั้ง เฮ้ยนี่ไม่ได้แอบฟังเลยนะ
ผมกำลังจะพูดเลยไป
<laughs>
แอบฟังเขาทำไม อะต่อดีกว่าต่อต่อ
เฮ้ย มันแบบไม่ได้แอบฟังนะกูได้กินเต็มสองหูเลย
ร้านก็มีอยู่เท่านั้นอะ
เออใช่ แล้ว บ่นต่อเรื่องเดิมผู้หญิงพูดเรื่องเดิมซ้ำไปซ้ำมาแบบว่าผู้ชายไม่เข้าใจ นี่แม่ง art มากคุยเรื่องเดียวประมาณ10
อืม
กว่านาที สุดๆจนผู้ชายแบบส่ายหัว กูดูเป๊ปซี่บ้าง
กูไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ดูเป๊ปซี่ด้วยความหายเลยสวนกลับ นี่เราพยายามเข้าใจเธอนะทำไมเธอไม่เข้าใจเราบ้างอะ เออ เอาอีกแล้วดราม่าดราม่า
ผู้หญิง ผู้หญิงก็ต้องการหมัดฮุกไปใช่ไหม
ใช่ผมก็โอ้โหปุ๊บปักปุ๊บปักปุ๊บปักแล้วผู้หญิงพูดอืม
แยบแยบกันอยู่ตอนแรกแยบแยบ 10 นาทีแรกแยบแยบกัน
ยับ นี่ครับ เวลาเกิน10 นาทีเข้าไปครับตอนนี้มันถึงช่วงไทเบรกอะไทเบรก
อืม
ผู้หญิงเลย
โอเคเบรก
ซัดหมัดฮุกกับอัปเปอร์คัตเข้าไป
เอาเลยระเบิดตุ้ม
ไม่ใช่ครับ
เอาเหรอ
เป็นไง
น้ำตาครับน้ำตามาน้ำตามาเวอร์ชันหนึ่งน้ำตามา
ไม่โดน
เวอร์ชันหนึ่ง
ชั้นหนึ่งด้วยนะเวอร์ชันหนึ่งด้วย
คือมันเป็นอาการเริ่มแรกระดับที่หนึ่งขั้นที่หนึ่ง
มันเป็นเวอร์ชันที่รุนแรงมาก น้ำตามาแล้วน้ำตามา แอคชั่นแบบ ไม่ต้องสั่งอะปุ๊บผู้ชายพูดแบบ ผู้ชายนี่ตะลึงเลยครับ ตาถลนลงมาเฮ้ย เชี่ย
อาตลอดโอ้โหนึกภาพออกทันทีฮะอาตลอด
สต stun ไง stun แบบเฮ้ยโอ้โห
โอ้
แม่งงัดไม้เด็ดแล้วไง
อารมณ์นั้นผมก็เคย
ผู้ชายแม่งจะแยบไม่ได้นะตอนนี้ เหมือน เหมือนโดนต่อยอัปเปอร์คัตอะต้องค้างต้องค้าง
ต้องค้างต้องหมดยกต้องพักก่อน
เฮ้ยนาทีนี้ต้องยอมเขาอะ คนนี้ก็
ต้องยอมดีโอ้โหมาแล้วเป็นร้อนเลยอะ
ตอนแรกมือผู้หญิงนี่อยู่ตรงตักนะ ตอนนี้ ตอนนี้เลย บนโต๊ะเลย
อะไรครับ
กลุ่มอำนาจไงอำนาจ
อ๋อ
รัฐบาลให้มาเยอะไงเออโถ
เอ้ยอย่าไปยุ่งกับรัฐบาลใจเย็น
ผู้หญิงนี่ <laughs> เออไหวเย้ย
แม่
สิทธิผู้หญิงนี่ เยอะเยอะเกินไปแล้วนะครับ
มีอำนาจอยู่ในมือ
อุ้ยน้ำตานี่อำนาจรัฐเลยนะ
แค่กันนะ แค่น้ำตาไหล ใช่
ยกขึ้นมาปั๊บนี่สตันเลย <laughs> ต้องโดนบ่นกันต่อไป
ใช่ยังนักเลยใช่ไหมพอยกมือขึ้นมา
กับ เออ เริ่มหิวไงกับข้าวกับข้าวมาวางไงกะเพราไก่
เป็นไง
กะเพราไก่ไข่ดาวผู้ชายนี่ร้อนแรงเลย สั่งนี่ผัด
เอาหน้าจุ่ม
กินพริก
แม่งผัดสั่งผัดพริกแกงหมูกรอบอืม
ร้อนเลย
ตอนนี้เป็นถึงช่วง
เป็นไง
battle กับข้าว <laughs> กินกับข้าวแข่งกันนี่ไง
อะไรเนี่ย กินข้าวแข่งกันช่วง battle
กินข้าวแข่งกัน
โอ้โห
โอ้โห ผมไม่ยอมเลย
ผมนี่นั่งดูไทยเบรกกำลังมันเลยเหมือนมีพักเบรกด้วยนะ
เหนื่อยเหนื่อย กิน
ผู้หญิงผู้หญิงนี่บ่นปุ๊บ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 
เริ่มจุกเริ่มจุก
อ่ะผู้ชายบอก
เพิ่มพลัง
กินข้าวก่อนไหม อันนี้บอก เออก็ได้แม่งเหมือนพักเบรกแม่งเหมือนพักน้ำตาด้วยเช็ดปุ๊บหายปั๊บเลยโอ้โห
มีการคือผู้ชายบอกว่ากินข้าวกันก็ได้ผู้หญิงก็หยุดทุกอย่างงึบ
เออหยุดทุกอย่างแบบ
stop เลยนะ
stop โอ้โห
กด stop เลย
น้ำตรงน้ำตานี่ไปหมดเลยสั่ง cut เหมือนผู้กำกับ
แม่ ผู้กับสั่งคัด
แม่งสั่งได้จริง
พักกองฮะ
ๆไปถึง
ช่วง
battle กับข้าวนี่เด็ดมาก
เลย
เฮ้ยตอนแรกผู้หญิงผู้ชายนี่เป็นห่วงไงเป็นห่วง ตักตักกับข้าวให้จะป้อน ผู้หญิงบอกไม่ต้องกูกินเอง <laughs> งอนอยู่งอนอยู่
ผู้ชายก็พยายามจะง้อไง
เออผู้ชายพยายามจะง้อจะเอาอารมณ์หวานเข้าข่มไม่ได้หรอกตอนนั้นน่ะกระทะเดือดแล้วเดือดเดือด
กำลังเดือด เดือดแล้วปุดๆเลยอะตอนนั้นน่ะ
เดือด
น้ำตามานี่มันปุดๆแน่นอน
อื้อหือ กินข้าวพร้อมอมไว้
ต้องนั่งนิ่งเลย
ตอนแรก กูไม่ได้หันไปดูหรอกกูเล่นโทรศัพท์อยู่แหละ
User disconnected from your channel.
เสือกไปเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไง กูก็กินข้าวไม่ค่อยลง พอผู้ชายเพื่อนโทรมามือถือเข้าปุ๊บ ผู้หญิงบอก
ใครโทรมา
แง่ใครโทรมาเออบอกเพื่อนเพื่อนโทรมานี่ไงนี่ไงบอกก็ไปข้างนอก ผู้หญิงได้โอกาสเลย แม่งเหมือนมามองหน้ามองหน้าเว้ยปุ๊บมองหน้า
ทำไม
แล้วแม่งยิ้มไม่สัตว์
มันหัวเริ่มเกลียดจริงๆเลย
กูนั่งฝั่งตรงข้ามไงกูนั่งดูมานานแล้ว มันมีเลสไนตรงยิ้มนี่แหละยิ้มอืม
แล้วพี่ยิ้มไหม
กูก็ต้องยิ้มสิครับไอ้เหี้ย
เขาก็
จังหวะนั้นกูจะทำยังไงอะ โอ้โห action มาแล้วอะยิ้มเออยิ้ม <laughs> กูเล่นมือถือต่อ
มาแล้ว
กูเลยหันหลังเลยครับ
มาเต็ม
หันหลัง แล้วก็มโนในใจ ชนีแม่งร้ายจริง
เอาคืนเดิน
ๆผู้ชายโทรศัพท์เดินกลับมาฝั่งตรงข้ามปุ๊บเข้าหน้าร้านปั๊บผู้หญิงอยู่ในโหมด V2 เลย เศร้าเศร้า
มันเพิ่งยิ้มให้พี่เบียร์เมื่อกี้อ่ะ
<laughs> กูหันไปเท่านั้นแหละอืม
แล้ว
กูจะหาก็อยากจะหาก็จริงอ่ะเดี๋ยวแม่งโกรธกู โห
อืม
เรื่อง art ตัวแม่นี่แม่งอันตรายมาก แม่งเสือกมีเวอร์ชั่น V2 ไงดราม่าต่อ
เป็นไง อ๋อเป็น
คุยอะไรกัน
ต่อเลยครับ
ทำเสียงเบาผู้ชายเลยทำเสียงกระเซา ไม่มีอะไรหรอก เฮ้ย battle กับข้าวต่ออีกแม่งเหมือนแข่งกินกับข้าว แม่งกิน ผู้หญิงไอ้ยผู้ชายกินมาก่อนปุ๊บแม่งถามเลย
รีบไปไหน ถามว่า
ถามแบบ นี่เธอยังโกรธอยู่ใช่ไหม ผู้หญิงไม่ตอบครับ
ผู้ชายถามเหรอ
อ่า อยากจะง้อไงคือเธอจะโกรธอะไรนักหนาเนี่ย
เออมันเหนื่อยนะเข้าใจเดี๋ยวเข้าใจดีเลย
โอ้โห ผู้หญิงนี่วางช้อนปั๊บแดกเป๊ปซี่กึกกึก
แหม เป็นไงฮะ
เธอไม่สนใจฉันเลยใช่ไหม
เอ้า เอ้า เอ้า
ตอนแรกกูจะขำแต่ตรงนั้นแล้วแหละแต่กูมีมารยาทไงกูเลยมาขำข้างบน
แต่ คือ เป็น เอา เอาพูดถึงผมว่าเป็นผมก็งงแล้วเป็นกูกูก็งง
ก็งงดิโหตอนแรกกูจะขำตรงนั้นแล้วแหละ
กูก็ กูเพิ่ง รู้ว่ายังโกรธอยู่ทำไม
แต่เกรงใจไงพอดีกูเป็นคนมีมารยาทไงเลยมาขำข้างบน
เพราะว่าสนใจไงเลยถาม
เออดิโหว่า
เออ
มันเข้าใจยากจริงนะเว้ยแต่เวอร์ชัน V2 นี่แม่ง ไม่เข้าสู่โหมดดราม่าได้ไวมาก
ผมโดนมาเหมือนกัน ผมก็โดนมา
โดนนะดราม่า
โอ้โห อย่าให้พูดเลยฮะ
พูดหน่อยครับพูดหน่อย
ดราม่าตลอด
อ่ะพูด ไหนลองพูดพูดซะหน่อยก็ดีนะ
พูดหน่อยพูดสักหน่อยพี่
ฮะ คือมันไม่เข้าใจผมเว้ยเอ้ย
อ่านั่นไงนั่นไงประโยคเดียวกันเลย
มันไม่เข้าใจผมเว้ย
แนวเดียวกัน
User disconnected from your channel.
เออ ประมาณนั้น บางทีคือ
เธอไม่เข้าใจฉัน
ต่างคนต่างไม่ค่อยเข้าใจกันเว้ย
เออเลิกเลยเปล่าเลิกเลยเลิกเลิก
เฮ้ยเฮ้ยไม่ดีอะ มันคัดนะตอนนี้เลยตัดพอ
โอ้โห
ตอนนี้ก็ ความรักมันกำลังสมบูรณ์แบบ
เออชมบูรณ์ชมบูรณ์
สมบูรณ์เอาต่อเลยต่อเลยอย่านอกเรื่องดิเออต่อเลยต่อเลย
ต่อต่อต่อ มันก็คุยกันเรื่องเดิมอะแม่งเรื่องแบบว่า ไม่ค่อยเข้าใจกัน แต่พอตอนจบลังท้ายนี่ เด็ดเด็ดมาก
อือฮึเป็นไงครับ
เคลียร์เคลียร์เงินกันเสร็จใช่ปะไม่ไม่เดี๋ยวเราออกเองไม่ได้เดี๋ยวเราเอง
อืม
ผู้ผู้หญิงนี่อื้อหือ ยิ้มเลยอะเหมือนแดกฟรี
<laughs>
ได้กินฟรี
มีการหันมายิ้มแบบ
ยิ้มเลย
<laughs> ไม่รู้สึกผู้ชายจะบอกว่าเดี๋ยวจะซื้ออะไรให้สักอย่างเนี่ยแหละ ผู้หญิงก็เลยอะอ่ะอ่ะหยวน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  ยิ้มก็ได้ยิ้มก็ได้ แสดงว่า
ยิ้มก็ได้
อาบี
ผู้ชายนี่มันจะให้ของเด็ดแน่เลย ให้อะไรวะ
เป็นยังไง หนึ่งดอก
ให้อะไรเนี่ย
อะไรวะ
ไม่อะไร
ไม่รู้ครับเราต้อง
เอ้ย มีเลสไน
อยากจะตามไปดูนะแต่เรา <laughs>
คือเอาเรื่องของเขามาเล่าเอาเรื่องของเขามาเล่าขนาดนี้นี่ก็ถือว่า
เราเป็นคนนอกเด็ก โอ้โห
สุดยอดเลยนะนี่ถ้าตามเขาไปอีกเนี่ยโอ้โหไม่รู้ พูดยังไงนะ แหม
มาเรามาเล่าให้ดูเฮฮาเฉย ตอนจ่ายตังค์เสร็จตอนออกนี่แหละ
เป็นไง
ว่าจะไม่ติดใจเลยนะกูไปมองหน้าเขาไง ยิ้มไปเหี้ย
ยิ้ม
<laughs> มันหาตรงยิ้มด้วยแหละกูเลยต้องกลับมาเล่า
ยิ้มเหมือนแบบว่า
User
คือแม่งเล่นกู
แกล้งโกรธอะ
disconnected from your channel.
เก่งเลยอะตอนนั้นเล่นกูเก่งเลยเว้ย
แกล้งโกรธอย่างนั้นแหละไม่ได้โกรธจริงหรอก
เออกูว่าแม่งไม่ได้โกรธจริงหรอก
แต่ action
น้ำตาแม่ง action ล้วนๆน่ะนี่น่าส่งไปแบบ
และซีนแรกที่พี่เบียร์บอกอะ แหม
ซีนแรก V1อะนะ
มี ซีนแรกเออมี
โอ้โห
ชั้นหนึ่ง แม่
ถ้าอยู่ต่อนี่แม่งสงสัยมีโหมด
น้ำตาไหลอะ
V3 อะ มึงรู้จักโหมด V3 ผู้หญิงเหรอ
ผมว่าเขาเนี่ย เป็นไงวะวิถาม
กอดกอดเอวไงกอดเอวทำเชิดทำเชิด เฮ้ย
อ๋อถ้าเป็นของผมมันคงของผมไม่มีคนเชิดนะ
นี่ ตบเลย
ไม่ตก
โอ้โหเฮ้ยแต่หมวด V3 น่ากลัวนะมึงต้องลองต้องลอง
มันจะเป็น โอ้โหของผมนี่ไม่ต้องอะไรเลยเงียบกริบเดินหนีไม่คุยโทรศัพท์ตัดสายทิ้งจบ
เนี่ยต อนไทยเบรกมันอยู่ตรงนี้เว้ยเรื่องเนี้ย จบเรื่องเว้ย
ทำไมฮะ
ผู้หญิงเดินเอ้ยผู้ชายเดินออกไป ไอ้นี่ยืนดูดน้ำเป๊ปซี่ที่เหลือ หันมาหากู กูเล่นมือถืออยู่แล้วเสือกไปมองไง
อือฮึ
แม่งดูเสร็จ
เป็นไง
ยิ้มไอ้เหี้ยยิ้มแล้วหลับตาด้วยเป็นอะไรที่ร้ายกาจมาก เช็ดเข้ มึงนี่ร้ายจริง
เหมือนเผยตาแจงให้พี่เบียร์เห็นอะ
ๆลองนึกภาพแบบการ์ตูนที่กำลังแบบ อยู่ในอารมณ์ร้ายๆอ่ะแล้วแบบได้ของมาแล้วอ่ะแบบยิ้มแบบอือ
อืม
เหมือนกำลัง
หือ
อ่า
วางแผนวางแผน วางแผนทะเลาะกัน
เออมันเป็นคู่ที่น่ารักดีนะแบบผู้ชายหน้าตาดีผู้หญิงหน้าตาดี
แหม่
ก็โอเคอะ นะครับวันนี้เราก็จบไปเรื่องของ <laughs> แม่งทะเลาะกันแล้วกูเอามาเล่ากูแม่งเหี้ยจริง
นี่ถ้าเขาไม่ได้ยินเนี่ย โอ้โห
อาจจะมีเรื่องฮาๆเล่าให้ใหม่ในคลิปหน้าครับ
พันหน้าพันหน้า
มันมีเยอะแหละแต่ผมไม่ได้อัดไว้ ถ้าชอบก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่าใหม่
นั่นแหละ พันหน้าแล้วเราค่อยมา speaking กันต่อ
ครับจบเพียงแค่นี้นะครับ